สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก การรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้น้องบึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋ามาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปชมเราก็มาดูผลออกของวันที่ 3 กันก่อนเนาะ ผลของวันที่ 3 นะคะ พี่น้องจ๋าพิเศษบนเนาะออก 686 เบิ่งแหน่ละ1866เนาะให้น้องบึงกะวอเนาะมึงเนี่ยเสียดาย ที่บอกว่าชอบเบิ้ลชอบเบิ้ลน้องบึงพูดวันนั้นอะ วันที่ลงให้เนาะ เด่น 6 ก็มานะคะ พี่น้องจ๋าเด่น 6 ก็มา ตารางกำลังวันก็มี 8 ก็มี 8 6 ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็หลุดไปนะคะ พิเศษล่างออก 40 ตารางกำลังวันมี 40 นะคะ ส่วนตัวเจาะน้องหวึงไม่มีเนาะส่วนมากก็จะเป็นเบิ้ลมากกว่า 40 บ่มี อันนี้ก็04เอา55 มีนะคะ พี่น้องจ้านั่นเห็นบ่เบิ้ลมาอีหลี นี่55 มาคู่หนึ่งแล้วค่ะพี่น้องจ๋าส่วน VP 181 ล่าง 72 81 ก็หลุดไปนะคะ ส่วน 7 ตัวเด่นวิ่งรูดก็มานะคะ แต่ว่าตัวเจาะไม่มีเนาะมี 70 74 77เนี่ย3ตัวยิ่งแล้วเลยมี 74นน อันนี้ก็หลุดนะคะพี่น้องจ๋า เข้าเฉพาะปกติล่างเนาะเข้า 55 คู่เดียวนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นวิ่งรูดมาหมดนะคะ ส่วนในตารางกำลังวันก็มานะคะ 3 ตัว เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 4 นะคะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋า ท่านไหนชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋าชอบไม่เหมือนกันเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 4 นะคะ มัดรวมนะคะ สำหรับของวันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอย เขียนตัวใหญ่ๆก่อน เพื่อจังสิเห็นชัดๆ เอา สูตร โอ้ย เขียนพ่อบ่น้อบัดนี้ มัดรวม รวมตัวน้อยๆนะคะ พี่น้องจ๋า เนี่ย ตัวผอมๆ เขียนใหญ่โพด อันนี้ตัวเด่น เด่นวิ่งรูดอันเดียวกันนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนค่ะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะเผื่อมีตัวชอบเหมือนกันเนาะ ถ้าชอบก็แวะก่อนถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับของวันที่4สิงหาคม 2564 นะคะพี่น้องจ๋าสูตรมัดรวมเนาะ น้องหวึงก็จะให้เด่นที่1กับ6นะคะพี่น้องจ๋า เด่นที่1กับ6เดี๋ยวเรามาดู1กันนะคะ1ก็จะมี1 4 1 7 1 9นะคะ ส่วน6นะคะ6ก็จะมี60 63 66 66มาเบิ้ลต่อพี่น้องจ๋า66เมื่อวานก็เอามือนี่ก็เอาอีก มากหลายเบิ้ล ส่วนชุดกันนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยจังสิเห็น ชุดกัน00 90 08ส่วน3ตัวนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องหวึงเน้นตัวที่ชอบให้นะคะพี่น้องจ๋า ขีดก็ไม่ตรงเนาะพี่น้องไม่อยากเอาไม้บรรทัดมันยาวไป มาดูตารางกำลังวันกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยดู3ตัวกับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันนะคะ มี4นะคะ มี7 3แล้วก็2นะคะพี่น้องจ๋า3แล้วก็2ส่วน3ตัวนะคะ 914 263 119 เลข 9น้องหวุงทำไมขาเลี้ยวไปอย่างนั้นนะ อันนี้เลข 9นะคะพี่น้องจ๋า เขียนก็เนาะคนเขียน เดี๋ยวเรามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ ตามนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า 1ก็ชอบ 14นะคะ ส่วน 6ก็ชอบ 63นะคะพี่น้องจ๋า นี่ตัวหนึ่งที่น้องหวึงชอบ สำหรับสูตรมัดรวม3น้อยนะคะพี่น้องจ๋า หรือใครจะไปดูใส่กับเฉพาะกิจได้นะคะ แต่ว่าน้องหวึงสรุปแค่3ตัวนะคะพี่น้องจ๋า 3น้อย เฉพาะกิจก็เข้าบ่อยนะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปเนาะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ